สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2563 ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ การทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครที่สนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง LINE ID ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีมีนนะ ไพ่ใบแรกนะไพ่ตำแหน่งตัวคุณนะคะ Two of Wands นะคะ ดูเหมือนช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยจะเวลาจะทำอะไรก็ตามทีนะอาจารย์แนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งฉายเดี่ยวนะ คุณควรที่จะมีคู่หูมีคู่คิด มีคนช่วยเหลือกันทำนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนนะมาชวนคุณร่วมหุ้นเป็นหุ้นส่วนหรือว่าทำอะไรด้วยกันด้วยแหละนะอาจจะเป็นเพื่อนฝูงคุณคนสนิทของคุณนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงิน The Star ใครที่ทำงานอยู่ในแวดวงวงการบันเทิง วงการความงาม วงการศิลปะนะคะ หรือกระทั่งคนที่เป็นหมอดูนะคะเนี่ยช่วงนี้เรียกว่าการเงินการทองจะค่อนข้างดีเลยทีเดียว เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็สำหรับอาชีพอื่นๆนะก็จะเริ่มแบบได้รับข่าวดี ได้รับอะไรดีๆ ในเรื่องของการเงินเข้ามาแล้วแหละนะคะ เริ่มชีวิตจะเริ่มมีความหวังกลับมามากยิ่งขึ้นนะ เริ่มมองเห็นทางออกในเรื่องของการเงิน มีคนเข้ามาให้คำแนะนำอะไรต่างๆ นานาด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Ace of Pentacles นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดเนี่ยจะนำโชคนำลาภนำอะไรดีๆมาให้นะคะ ทั้งอาจจะเป็นพี่น้องคุณอาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณก็ได้นะ อาจจะได้ของขวัญของฝากอะไรดีๆ จากคนใกล้ชิดใกล้ตัวด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Four of Cups นะ คุณจะเริ่มรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆอะนะกับเรื่องของบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเบื่อหน่ายแบบว่าคนในสมาชิกครอบครัวด้วยกันเองนะคะ อยู่บ้านจะไม่ค่อยแบบมีความสุขเท่าไหร่นะมันจะอืดๆเฉยๆเหนื่อยๆไม่ค่อยขยับตัวทำอะไรนะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เดิมๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ใครที่กำลังจะมองหาบ้านช่องนะที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์อะไรใด ๆ ก็ตามทีอ่ะช่วงนี้จะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะนะคะ แต่ว่าดูท่าทางจะยังไม่มีตัวไหนที่แบบถูกสเปค หรือว่าเป็นไปอย่างที่คุณต้องการเลยสักรายการเลยนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Nine of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยบุตรหลานบริวารลูกน้องของคุณเขาจะมีความภูมิใจในตัวเองเนี่ยมากเป็นพิเศษเนาะแล้วก็จะค่อนข้างมีความสบายอกสบายใจนะคะนะมีโอกาสที่ ลูกน้องอาจจะลากลับบ้านบ้าง หรืออยู่กับครอบครัว หรือเขายัง work from home อะไรอย่างนี้อยู่นะคะ ลูกหลานบริวารไม่ค่อยไปไหนหรอกส่วนใหญ่แล้วก็อยู่บ้านนั่นแหละนะ ก็อยู่แล้วก็แฮปปี้ดีที่สุด ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ Seven of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีศัตรูคู่แข่งเข้ามานะ อาจจะมีรายการในเรื่องของการลงแข่งขันสอบนะคะ หรือว่าสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบบรรจุอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะสูงนะคะ แต่ว่าทีนี้คุณอาจจะต้องอึดๆไว้เยอะๆนิดนึงนะคะนะแล้วก็เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวแหละต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะ Three of Cups นะคะสำหรับคนโสดนะ คุณจะได้รับคำแนะนำให้ได้รู้จักคนดีๆนะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคุณคนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณนะที่จะแนะนำกันมาสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีรายการแบบ ไปร่วมงานแต่งไปร่วมงานบุญงานกุศลอะไรอย่างนี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีงานฉลองอะไรเล็กๆกัน2คนนะมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ สำหรับคนที่สถานะยังคุยๆหรือว่ายังไม่ชัดเจนนะคะสามถ้วยเนี่ยบอกว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีโอกาสได้เจอหน้ากันนะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะก็จะค่อนข้างชื่นมื่นนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้เลยว่า ความสัมพันธ์ของคุณไม่น่าจะมีแค่คุณสองคนน่ะอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนที่3คนที่4นะคะ แต่ว่าก็แปลกดีตรงที่คุณก็ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้ทะเลาะกันนะ ต่อมานะคะไพ่มันในภพมรณะนะคะ The Hierophant นะคะ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีโชคลาภเป็นในลักษณะของของขวัญของฝากที่เป็นลักษณะของพระเครื่อง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าเป็นของที่แบบพระประทานให้คุณเป็นสายสิญจน์เป็นได้อะไรประมาณเนี้ยนะ ของศักดิ์สิทธิ์นะคะของดีนะคะ หรือว่าไปไปมาคุณไปรื้อค้นบ้านเก็บบ้านแล้วก็จะไปเจอพระดีที่มีคนแบบเคยให้มาก่อนนะทำนองนี้ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Five of Swords ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่บางคนจะไม่ค่อยชอบหน้าคุณสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนแบบคล้ายๆเหยียดคุณดูหมิ่นคุณนะคะ หรือว่าตำหนิคุณแบบอย่างรุนแรงไม่ไว้หน้าคุณต่อหน้าคนอื่นเลยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยคุณไม่ควรจะไปเถียง หรือว่าจะไม่ควรจะไปแบบหาเรื่องอะไรกับผู้ใหญ่ด้วยนะดูท่าทางคุณจะแพ้ทางอะแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเหตุผลดี แล้วก็เป็นฝ่ายที่ถูกต้องก็ตาม นะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Ace of Cups นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของการงานนะมีโอกาสที่ถ้าหากว่าคุณทำงานประจำอยู่แล้วนะ คุณอาจจะได้เจองานที่2ที่3ซึ่งเป็นงานที่คุณรักงานที่คุณชอบ งานที่คุณอยากทำนะงานที่คุณแบบปลื้มคุณแบบว่าโอ้โหเนี่ยมันงานเนี่ยตรงตาม passion ฉันเลยฉันอยากทำงานแบบนี้ตลอดชีวิตฉันอยากให้มันงอกเงยเป็นเงินเป็นทองเลยเลยทำนองนี้นะ ก็นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งได้งานใหม่นะคะ ตอนนี้นะการงานของคุณก็อาจจะเป็นงานที่ เรียกว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะคะนะมันอาจจะตอบโจทย์ เรื่องของรายได้ได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมีข้อดีคืออย่างน้อยคือคุณทำแล้วก็ค่อนข้าง happy อยู่พอสมควรมีโอกาสได้รับคำชมเชยจากเจ้านายจากลูกค้าหรือว่าได้รับของขวัญของฝากจากคนดังกล่าวด้วย ต่อมานะคะไพ่ The Sun อันนี้นะคะเป็นไพ่ในภพลาภะต้องบอกว่าชาวราศีมีนมีโชคนะ มีโชคจากเด็กนะคะมีโชคจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะคุณจะให้เด็กๆเสี่ยงโชคให้หยิบเลขให้หรือว่าอะไรก็ตามทีที่แบบเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเด็กๆเอาที่แบบลูกหลานคุณนะคะหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณบริวารคุณอะไรก็ได้นะคะมีโอกาสมีโชคลาภแบบว่า มาได้มาแบบง่ายๆเลยทีเดียวนะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Two of Cups นะคะไพ่ในภพวินาศชาวราศีมีนนะคะมีโอกาสนะที่คนโสดจะแบบคุณจะพบรักแบบปุบปับอะ พบรักแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวเลยคืออาจจะไปเจอกันตามร้านกาแฟ ร้านอาหารนะคะหรือว่าเจอกันตามนอกสถานที่นะคะนะหรือว่าเจอกันทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ก็โอเคแม่นไม่แม่นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาในช่องด้านล่างนี้ได้นะใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง Line ID ซึ่งอาจารย์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย